ต้นวันนี้ผมขอพาไปดูเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด 6.4 ในเมียนมาปรากฏว่า
อืม ค่ะ
แผ่นดินไหวครั้งนี้ที่เมียนมาเนี่ยสะเทือนมาถึงไทยนะครับพี่กรณ์ท่านผู้ชม
รับรู้ได้ถึงผู้ที่อยู่ตึกสูงในกรุงเทพมหานครเลย
โอ้กรุงเทพก็รู้สึกใช่ไหมครับ
รู้สึกค่ะ
อย่างเชียงรายเชียงใหม่ลำพูนน่านทางเหนือเนี่ยก็บอกว่าก็รู้สึกเหมือนกันนะครับลองดูกันหน่อยท่านผู้ชมครับตอน
ค่ะ ค่ะ
8:37 น.ของวันนี้ทางกองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวของไทยรายงานนะครับว่าเกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาด 6.4 จุดศูนย์กลางอยู่ที่เมียนมาห่างจากอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือประมาณสัก100 กิโลเมตรนะครับก็ได้รับความรู้สึกสั่นไหวบริเวณจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่ลำพูนน่านแล้วก็กรุงเทพอย่างที่พี่กรณ์บอก
ค่ะ
ขณะที่ประชาชนชาวเชียงใหม่และเชียงรายนะครับซึ่งอยู่ใกล้กับจุดศูนย์กลางของแผ่นดินไหวครั้งนี้ก็รับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนอย่างชัดเจนนะครับโดยที่เชียงใหม่นี่มีภาพนี้
โอ
มีค้นถ่ายคลิปนี้ไว้ได้เห็นไหมนาฬิกามันสั่นเลยอะ
ค่ะ
ชัดเจนเลยหรือแม้แต่เนี่ยหลอดไฟเนี่ยที่อยู่บนเพดานเนี่ยมันก็สั่นนะครับแม้แต่ว่าในร้าน ภายในบ้านลักษณะคล้ายกับเป็นร้านขายของเนี่ยสั่นแบบนี้เลยนะครับ
ค่ะตัวชั้นต่างๆนะ เห็นชัดเลยค่ะ
ใช่อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยก็รู้สึกถึงความสั่นสะเทือนได้เลยเนี่ยนะครับส่วนผู้ใช้ X หรือ Twitter อีกรายหนึ่งก็บอกว่าอยู่ในพื้นที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ก็รับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนเช่นเดียวกันนะครับส่วนคนอยู่กรุงเทพย่านคลองเตย
อืม
ก็มีการโพสต์ข้อความใน X เหมือนกันบอกว่าแผ่นดินไหว คือตัวเขาเนี่ยอยู่ที่คลองเตยอยู่บนตึกชั้น 23 เรารู้สึกได้เลยเหมือนมันจะวูบๆนี่เห็นไหมจอทีวีมันเนี่ยมันส่ายไปส่ายมาแบบเนี้ย
โอ้ ชั้น 13 ก็รู้สึกแล้วนะ
ใช่ครับเนี่ยเขาบอกว่าอยู่คลองเตยกรุงเทพนะครับก็มีความสั่นไหวด้วย
ค่ะ
แล้วไปดูภาพจาก X อีกหนึ่งภาพนะครับของหนึ่งในบัญชีที่ใช้งานเนี่ยนะครับมีการโพสต์ภาพขณะที่ครูแล้วก็นักเรียนของโรงเรียน ทิววิทยาคมเทิงวิทยาคมขออภัยโรงเรียนเทิงวิทยาคมอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายนะครับต้องวิ่งหลบหนีมาอยู่ในพื้นที่โล่ง บริเวณสนามของโรงเรียนนะครับเพื่อความปลอดภัยเช่นเดียวกันกับโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลบ้านปล้องอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายเด็กนักเรียนนี่ต้องมาอยู่กันในสนามฟุตบอลแบบนี้นะครับรวมถึงที่หน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากค่ายเมียงรายมหาราชจังหวัดทหารบกเชียงรายนะครับที่ทางทหารแล้วก็สื่อต่างก็พากันแตกตื่นหลังจากเกิดเหตุแผ่นดินไหวอย่างรุนแรงช่วงเช้าที่ผ่านมา
ค่ะ
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะครับทางด้านของคุณพุทธิพงศ์สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายก็มอบหมายให้แต่ละพื้นที่ทั้ง 18 อำเภอได้สำรวจนะครับว่ามีสิ่งปลูกสร้างใดบ้างได้รับความเสียหายหรือไม่แล้วนะครับ
ขณะที่คุณคันชิตชมพูแดงหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงรายท่านก็บอกว่าตอนนี้ปภ.เชียงรายค่ะก็ได้รับแจ้งจากประชาชนในพื้นที่เลยนะคะว่าตอนที่เกิดแผ่นดินไหวเนี่ยสามารถรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนทั้ง 18 อำเภอ
ครับ
โอ้รับรู้หมดเลยแต่เบื้องต้นยังไม่มีความเสียหายรายงานเข้ามา แล้วก็ได้ประสานให้อำเภอทั้ง 18 แห่ง และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเร่งทำการตรวจสอบความเสียหาย โดยเฉพาะค่ะไปอยู่ในพื้นที่อำเภอแม่สาย และอำเภอเชียงแสน ซึ่งนอกจากจะอยู่ใกล้จุดศูนย์กลางของแผ่นดินไหวในพื้นที่ ยังมีนี่ค่ะคุณผู้ชมสกายวอล์ก
อืม
เพราะว่าสกายวอล์กนี่ก็สูงมาก
ใช่ใช่ครับ
แล้วดันอยู่ใกล้จุดศูนย์กลางของแผ่นดินไหวเนี่ยแล้วก็เป็นกระจกด้วยตรงพื้นนะคะ
เออ ครับ
ต้องไปตรวจสอบว่ามีความเสียหายไหมแล้วโบราณสถานในพื้นที่อีกเดี๋ยวจะต้องดูว่าเป็นจุดเสี่ยงหรือเปล่าที่จะได้รับความเสียหายค่ะ
ส่วนที่บ้านหลังหนึ่งในอำเภอแม่แตงเนี่ยนะครับเห็นบอกว่าก็มีแรงสั่นไหวทำให้กล้องวงจรปิดในบ้านเนี่ยโยกอย่างหนักเลยนะครับแล้วเดี๋ยวจะเห็นภาพว่าน้ำในสระว่ายน้ำมันเกิดแรงกระเพื่อมจากแผ่นดินไหวด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
นี่พี่กรณ์ดูท่านผู้ชมดูเนี่ย ปกติมันไม่ใช่แบบนี้ใช่ไหมฮะ
ถ้าลมพัดมันจะอีกแบบหนึ่งแต่นี่มันเป็นแรงสั่นสะเทือน
มันกระเพื่อมอ่ะ
ค่ะ
เนี่ยมาจากแผ่นดินไหวนะครับนอกจากนี้ครับมีรายงานว่าผู้ที่อยู่บนอาคารสูงหลายแห่งก็พากันตื่นตกใจวิ่งหนีลงมานอกตัวอาคารกันนะครับไปสอบถามทางด้านของคุณปติญญาศรีสุภมาศอายุ 36 ปีเป็นเจ้าของร้านตัดผมอยู่ที่อำเภอแม่ริมนะครับก็บอกว่ารู้สึกตกใจคือตอนแรกเนี่ยเขารู้สึกเหมือนมันวูบเหมือนหน้ามืดจะเป็นลมหรือเปล่าแต่พอไปเห็นตู้ปลาที่มันสั่นไหวเนี่ยปรากฏว่าถึงทราบนะว่าเอ้านี่เราไม่ใช่อาการวูบเนี่ยมันคือแผ่นดินไหวเคราะห์ดีที่ไม่มีอะไรเสียหายเอาฟังเสียงเจ้าของร้านตัดผมหน่อยนะครับ
ตอนนั้นผมก็นั่งเล่นคอมพิวเตอร์อยู่อะครับ ผมก็รู้สึก เอ๊ะ กำลังจะลุกขึ้นพอดี เอ๊ะ รู้สึกมันเหมือนวูบๆเนาะ รู้สึกเหมือนโคลงเคง ตอนแรกผมก็คิดว่า เอ้ย เป็นความดันหรือเป็นอะไรหรือเปล่า ผมก็สะดุ้งแล้วก็มานั่งงงๆอยู่ แล้วก็มองที่ตู้ปลาพอดี เห็นน้ำในตู้ปลามันก็สั่น ผมก็อ๋อ เฮ้ย แผ่นดินไหวนี่หว่า
สั่น
ผมก็ไม่เคยประสบเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะก็จะไม่รู้ความรู้สึกแต่เขาบอกว่ามันเหมือนเราตัวเราโคลงเคลงเหมือนจะวูบวูบเหมือนจะเป็นลมหรือเปล่า
ใช่ พี่กรณ์เคยรู้สึกตอนอยู่ที่ญี่ปุ่น
นกแถวบ้านอ่ะแม่งบินกันเป็นฝูง
ครับ
แต่ตอนนั้นตกใจเหมือนกันนะคะแต่ว่ายังไม่รู้สึกนี่เขาน่าจะรู้สึกมากกว่ามันรู้สึกสั่นสะเทือนไปหมดใช่ไหม
เหมือนแบบ หนังโลกแตกอ่ะ
สรุปแล้วก็คือแผ่นดินไหวนะฮะ
ค่ะ
ขณะที่จังหวัดเชียงรายเนี่ยก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดในห้องคอมพิวเตอร์ของโรงเรียนแห่งหนึ่งขณะที่มีเด็กนักเรียนอยู่ในห้องแล้วเกิดแรงสั่นสะเทือนทำให้นักเรียนต้องพากันวิ่งหนีออกจากห้องทันทีนี่นะดูนะฮะยังอยู่ในห้องนะแล้วคราวนี้เดี๋ยวมันจะมีแรงสั่นสะเทือนทำให้เด็กๆเนี่ยเขาก็ตกใจเราก็ต้องวิ่งหนีออกไปนอกห้องเหมือนกัน นี่สั่นแล้วสั่นแล้วสั่นแล้วพี่กรณ์ท่านผู้ชมนี่สั่นแรงนะ
วิอันนี้ วิที่นี่แรงมากมีของหล่นลงมาด้วย
โหแรงนะ
เซกันเลยค่ะ
เนี่ยสุดท้ายน้องๆต้องรีบวิ่งหนีออกไปนอกห้องเรียนกันเนี่ยนะครับนี่คว้ากระเป๋ากันออกไป
ค่ะ
โอ้โหสั่นแรงนะเห็นชัดเจนเลยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวรอติดตามความเคลื่อนไหวเหตุการณ์แผ่นดินไหวในครั้งนี้กันต่อนะครับ
จะมี after shock ไหมนะคะเราจะรับรู้มาถึงประเทศไทยอีกหรือเปล่า
ความเสียหายต่างๆนะครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะนอกจากเชียงรายเชียงใหม่ที่เรานำภาพมาฝากคุณผู้ชมแล้วว่าโอ้โหมันเกิดเหตุรุนแรงขนาดนี้นี่นะคะเข้าไปอ่านคอมเมนต์ในแต่ละคนที่เขาโพสต์ลงโซเชียล
ครับ
มีมากมายเหมือนกันนะคะบางคนบอกว่าอยู่อุตรดิตถ์ก็รู้สึกนะคะแล้วก็ในกรุงเทพรู้สึกหลายจุดค่ะตึกสูงตรงรัชดานี่เอง
ครับ โอ้
ก็รู้สึก
ครับ
แล้วก็ตึกสูงตรงพระราม3เป็นออฟฟิศที่ทำงานก็รู้สึกรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนนะคะ แสดงว่าโอ้โหรุนแรงจริงๆ
ครับ ครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวเราตามกันต่อแล้วกันนะคะว่าจะมี after shock ไหม
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย